ว้า
สวยใช่ไหมล่ะ ตุ๊กตาฮินานี่พ่อปูทำขึ้นมาละ
สุดยอด สวยสุดๆเลย
ถ้าวากานะฝึกเยอะๆก็ต้องเป็นเหมือนปูได้อยู่แล้ว
ความฝันของผมคือการเป็นช่างปั้นหน้าให้ตุ๊กตาฮินะ ผม
สุดยอดไปเลย โกโจคงใช้จักรยภาพเป็นด้วยเหรอ
ผมน่ะมีคนที่ชื่นชมอยู่ในห้องเดียวกันด้วยล่ะ เธอนั้นทั้งร่าเริง แถมเพื่อนก็ยังเยอะอีกต่างหาก
มารินเนี่ยพอเลิกเรียนปุ๊บก็หายวับไปเลยนะ
หน้าตาจะยังไงก็ช่างสิล้อเลียนสิ่งที่คนอื่นชอบแบบนั้นมันก็ไม่ได้ปะ
และเธอก็เป็นคนที่พูดตรงจากใจเสมอ
เออนี่เหรอท่านฮินะ ท่านฮินาเนี่ยโกโจคุงเป็นคนทำเหรอ
เออไม่ใช่ครับ ผมน่ะทำได้แค่ชุดตุ๊กตาเท่านั้นเองแหละครับ
ทำชุดได้งั้นเหรอ โกโจคุง
เออ
เธอช่วยทำชุดคอสให้หน่อยจะได้ไหม
คอสเหรอ
ใช่แล้วคอสเพลย์
ไซส์แรกที่ต้องวัดคือชุดชั้นในน่ะ
อ๋ออันนั้นสินะสบายสบาย
คุณคิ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 ตากาวะ
เอานะทำเถอะ
ไม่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 
ฉันน่ะชอบคุณจูจูมากเลยล่ะ
ฉันน่ะไม่ได้สนใจเธอแต่สนใจชุดที่โกโจวากาโนะทำต่างหากเล่า
แต่ว่าคุณจูจูก็มีน้องสาวด้วยฮะ
อินุอิชินโจค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
มีเพื่อนคบที่โรงเรียนแล้วเหรอ
การคอสนะมันทำให้เราแสดงความทุ่มเทออกมาเป็นรูปร่างได้อย่างเต็มที่และนั่นก็คือความรักขั้นสุดยอดยังไงล่ะ
ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมาสัญญาอะไรแบบนี้ กับคนที่อยู่ตรงกันข้ามกับโลกของเรา
เอาละนะ เริ่มเลยหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนะคอสเพลย์
หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์